แฮตทริกเอ็มบัปเป้ยังไม่แซงสถิติเร็วสุดแชมเปี้ยนลีก
สนับสนุนโดย @pak24 รุ้นมันลุ้นสนุกครบจบทุกความมัน @pak24
คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของเรอัลมาดริดสร้างสถิติสำคัญในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุด หลังทำแฮตทริกในนาทีไม่ถึง 7 นาที เอ็มบัปเป้ระเบิดฟอร์มยิง 3 ประตูช่วยให้เรอัลมาดริดบุกเอาชนะโอลิมปิกอส 4-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสแฮตทริกของหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสใช้เวลาเพียง 6 นาที 42 วินาทีเท่านั้น ซึ่งเป็นการทำแฮตทริกที่เร็วที่สุดเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลของการแข่งขัน สถิติการทำแฮตทริกเร็วที่สุดยังคงเป็นของโมฮาเหม็ดซาลาห์ดาวเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ทำไว้ด้วยเวลา 6 นาที 12 วินาทีในเกมพบกับเรนเจอร์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2022 โดย 5 อันดับแฮตทริกเร็วที่สุด อันดับ 5 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ 4 นาที 22 วินาที bayern มิวนิกพบซาลซ์บวร์ก 2022 อันดับ 4 ไมค์นีเวล 9 นาที 17 วินาทีแบล็คเบิร์นเดอะโรเวอร์พบโรเซนบอร์กปี 1995 อันดับ 3 8 นาที 45 วินาทีลียงพบดินาโมซาเกร็บ อันดับ 2 กิริยาน เอ็มบัปเป้ 6 นาที 42 วินาที เรอัลมาดริดพบโอลิมเปียกอส และอันดับ 1 โมฮาเหม็ดซาลาห์ 6 นาที 12 วินาที ลิเวอร์พูลพบเรนเจอร์ 2022 ผู้เขียนเช่นไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ดูใน YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ